ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียค่ะเดินทางด้วยเที่ยวบินพิเศษประจำตำแหน่งถึงท่าอากาศยานนานาชาติเปียงยางเมื่อช่วงรุ่งสางของวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะตามเวลาท้องถิ่นโดยมีนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือรอให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะในการเยือนเกาหลีเหนือของปูตินครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีหรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยรัสเซียและเกาหลีเหนือเป็นพันธมิตรแน่นแฟ้นต่อกันค่ะตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตและความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเมื่อรัฐบาลมอสโกเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งส่งผลให้สหรัฐและพันธมิตรรวมตัวกันคว่ำบาตรรัสเซียอย่างต่อเนื่องค่ะด้านทำเนียบเครมลินของผู้นำรัสเซียเผยแพร่เอกสารถึงแผนการของรัสเซียที่จะลงนามในแผนการเพื่อยกระดับความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมกับเกาหลีเหนือค่ะซึ่งจะรวมถึงประเด็นเรื่องความมั่นคงโดยไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นการเฉพาะแต่จะเป็นการวางกรอบของความร่วมมือเพิ่มเติมในอนาคตค่ะ